ร่วมงานบุญฝังลูกนิมิต บุญประสิทธิ์ จิตผ่องใส ลูกนิมิต เปรียบจิตใจ อันวิไลของอาราม
ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสะพานขี้เหล็กต้นจรูญ ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่ 21 ถึง 29 มกราคม 2555 ตรงเทศกาลตรุษจีน กุศลยิ่งใหญ่มหาศาลกับการปิดทองฝังลูกนิมิต เสริมสร้างมงคล ร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา เสริมโชคลาภบารมีวาสนา นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่ร้ายกลายเป็นดี สิ่งที่ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ปิดทองฝังลูกนิมิตปี 55 ที่วัดสะพานขี้เหล็กต้นจรูญ วัดเดียวในอำเภอห้วยหิน ไปง่ายมาง่าย วัดอยู่ใจกลางอำเภอห้วยหิน เข้าได้ 3 ทาง เข้าทางห้วยหินซอย 102 ตรงข้ามโรงแรมสายลม เข้าทางซอยแม่เก็บห้วยหิน 94 หรือใช้เส้นทางห้วยหินซอยบ่อนไก่ ไปได้ไม่ยุ่งยาก ทุกคืนชมมหรสพดี ดูฟรีตลอดงาน ภาพยนตร์จอใหญ่ฉายหนังมัน ปะทะลิเกดังขวัญใจแม่ยก
ลิเกแสดงแล้วจ้า เฮลาลาลา เฮลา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 
อย่าพลาดงานดี งานบุญ งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสะพานขี้เหล็กต้นจรูญ 21 ถึง 29 มกราคม 2555 พิธีเปิดงานในวันที่ 20 มกราคม และตัดหวายลูกนิมิตในวันที่ 30 มกราคม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ท่านพระครูโอภาส กาญจนธรรม หลวงพ่ออุทัย จารุธัมโม เจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็กต้นจรูญ โทร 081 978 6135 089 256 4975 และ 085 801 6572 ได้บุญมหาศาล ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสะพานขี้เหล็กต้นจรูญ ดีแน่ๆ